เขาคืออดีตมือสังหารที่ได้รับคำสั่งให้ปลิดชีพนายพลคนสำคัญ แต่ในเสี้ยววินาทีที่กระสุนลั่นออกไปสิ่งเหนือธรรมชาติก็ปรากฏขึ้น พรของพระหยุดทุกอย่างไว้ได้อย่างไร และทำไมผู้ล่าจึงกลายเป็นผู้สำนึก ความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงาความเงียบนี้คือสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิด รับชมให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าแสงสว่างไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่อยู่ในหัวใจของคนที่กล้ากลับตัว เสียงลมพัดแรงผ่านยอดไม้ ใบไม้ไหวสถานเหมือนรู้ล่วงหน้า ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งที่ยังเป็นยามสาย นายพลวิชิตยืนอยู่หน้าเวทีในค่ายทหาร เขาสวมเครื่องแบบเต็มยศ ดวงตาจริงจัง สงบนิ่ง แต่ข้างในกลับรู้สึกแปลกๆ เขาได้ฝันถึงพระชรารูปหนึ่งเมื่อคืนก่อน พระรูปนั้นพูดเพียงว่า จงนำผ้ายันนี้ติดตัวไว้ และมอบผ้าผืนเก่าขาดขาดมาให้ เขายิ้มบางๆขณะเอาผ้ายันพับเก็บใส่กระเป๋าเสื้อ เสียงไมโครโฟนดังขึ้น เสียงทหารเรียงแถว ผู้คนมากมายมองมาที่เขา แต่ในใจเขากลับรู้สึกเย็นเยือก ทันใดนั้น เสียงปืนดังลั่นจากยอดตึกฝั่งตรงข้าม ปัง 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 เสียงกรีดร้องดังระงม ผู้คนวิ่งหนีกันอลหม่าน นายพลวิชิตถูกยิงล้มลงกับพื้น ร่างเขากระตุกเล็กน้อย แต่เขายังลืมตาอยู่ เลือดไหลออกจากไหล่ แต่กระสุนที่ยิงตรงหัวใจ กลับเหมือนถูกบางสิ่งหยุดไว้ เขาควานหากระเป๋าเสื้อ นิ้วสัมผัสกับผ้ายันเก่าๆที่พกไว้ มันอุ่นเหมือนมีชีพจร ในระยะไกลมือสังหารที่กำลังจะลั่นไกอีกครั้ง จู่ๆก็ตัวสั่น มือที่ถือปืนแข็งค้าง ดวงตาเขาเบิกโพลง เขามองเห็นเงาของพระชรา ยืนอยู่ข้างๆนายพล แต่ไม่มีใครอื่นเห็น มือสังหารทิ้งปืนลงพื้น ร้องออกมาอย่างหวาดกลัว ขออภัยหลวงพ่อข้าทำผิดไปแล้ว ทหารกรูกันเข้าไปจับตัว แต่นายพลยังนั่งนิ่ง หายใจแรงแต่ไม่แตกตื่น เขารู้แล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พรของพระนั้นมีจริง แสงอาทิตย์สาดลงมากระทบหน้าท่าน ลมสงบ ท่ามกลางความเงียบหลังโกลาหล ทุกคนต่างมองเขาด้วยความตกตะลึง แต่ไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่ปกป้องเขาไว้ ไม่ใช่ชุดเกราะ ไม่ใช่โชคดี แต่คือศรัทธาที่เขาเคยมองข้าม แต่คือศรัทธาที่เขาเคยมองข้าม ศรัทธาที่เขาเคยเห็นเป็นเพียงพิธีกรรมโบราณ วันนี้มันได้พิสูจน์แล้วว่า มันมีพลังเกินกว่าความเข้าใจ นายพลค่อยๆลุกขึ้น มือกุมแผลแต่ใบหน้ายังมั่นคง สายตาทุกคู่จ้องมอง บางคนเริ่มยกมือไหว้ บางคนคุกเข่ากับพื้น พระรูปนั้น ผู้ที่เขาเคยเจอในฝัน บัดนี้ปรากฏร่างจริงอยู่ที่ประตูค่าย ท่านเดินเข้ามาเงียบๆ เหมือนมาเยือนด้วยลมหายใจของธรรมะ ท่านไม่พูดอะไร แค่ยื่นมือแตะบ่าของนายพล รอยยิ้มบนใบหน้าเปี่ยมเมตตา ท่านรู้แล้วใช่ไหมว่าพลังแห่งบุญป้องกันภัยได้มากเพียงใด เสียงของพระนุ่มลึกแต่ทรงพลัง นายพลพยักหน้า ไม่พูด เพราะหัวใจเขากำลังสั่นไหวด้วยความจริงอันเหนือธรรมดา ในห้องพยาบาลไม่กี่ชั่วโมงต่อมา แพทย์ตรวจบาดแผล พยาบาลพากันพูดถึงปาฏิหาริย์ กระสุนหยุดแค่เนื้อไม่ทะลุหัวใจ ไม่มีอวัยวะสำคัญใดเสียหาย หมอยังไม่เข้าใจว่าเป็นไปได้อย่างไร แต่เขาเข้าใจแล้ว ในค่ำคืนนั้น นายพลเดินทางไปยังวัดที่อยู่กลางป่า เงียบสงบไร้แสงไฟ ท่านพระชรานั่งรออยู่ใต้ต้นโพ มีแค่เสียงจิ้งหรีดและลมหายใจ ข้าขอเป็นศิษย์ นายพลพูดเสียงแน่น คุกเข่าลงกราบด้วยศรัทธา ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงสายตาอ่อนโยน และกลิ่นกำยานที่ลอยเบาๆ เพราะตั้งแต่วันนั้น เขาไม่ได้เป็นเพียงนายพล แต่เป็นคนที่ได้รู้ว่า โลกนี้มีสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่หัวใจสัมผัสได้จริง แสงจันทร์ลอดผ่านยอดไม้ ส่องกระทบร่างของนายพลที่นั่งสงบอยู่ใต้ต้นโพ เขาหลับตาแน่น แต่ไม่ได้หลับ เขากำลังฟังเสียงในใจของตัวเอง เสียงที่เคยเต็มไปด้วยคำสั่ง เสียงที่เคยตัดสินทุกอย่างด้วยเหตุผล บัดนี้กลับกลายเป็นเสียงที่เงียบและอ่อนโยน หลวงพ่อไม่พูดอะไรมาก เพียงชี้ไปยังกระท่อมไม้หลังเล็ก ที่อยู่ถัดไปไม่ไกล หากอยากเข้าใจโลกมากกว่านี้ จงอยู่ที่นั่นเงียบๆสักเจ็ดวัน ท่านพูดแค่นั้นแล้วเดินจากไป นายพลวิชิตไม่ลังเล เขาเดินเข้าไปในกระท่อม ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเตียงนุ่ม มีเพียงเสื่อผ้าห่มและแสงเทียนเล็กๆ คืนแรกผ่านไปด้วยความอึดอัด หัวใจยังสับสน ร่างกายยังไม่ชินกับความเงียบ แต่พอคืนที่สามมาถึง เขาเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่ใช่เสียงภายนอก แต่คือเสียงจากข้างใน เสียงที่ถามว่า เจ้ากลัวอะไรอยู่ ภาพวันเกิดเหตุฉายซ้ำในหัว ภาพของมือสังหาร ภาพของผู้คนตื่นกลัว ภาพของพระชราที่ไม่มีใครเห็น และเขาเริ่มร้องไห้ ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะรู้แล้วว่า เขาไม่เคยเข้าใจชีวิตเลยแม้แต่น้อย แสงเทียนดับลง แต่ในใจเขากลับสว่าง เงียบลึกและนิ่งเหมือนผิวน้ำในยามรุ่งสาง เจ็ดวันผ่านไป นายพลวิชิตออกจากกระท่อม ใบหน้าเปลี่ยนไป แววตาไม่เหมือนเดิม ทหารที่มารอรับถึงกับตกใจ ท่านดูสงบเหมือนพระ เขาไม่ตอบ แต่เพียงยิ้มและมองไปยังยอดเขาที่ไกลออกไป ที่ซึ่งเขาไม่เคยมองเห็น เพราะเคยใช้ชีวิตอยู่แค่ในสนามรบ แต่บัดนี้ เขากำลังจะเดินทางไปสู่สนามรบที่ยิ่งใหญ่กว่า สนามรบภายในใจของตนเอง สนามรบภายในใจของตนเอง ไม่มีเสียงระเบิด ไม่มีศัตรูในเงามืด มีเพียงความกลัวความโกรธและความหลง ที่ซ่อนอยู่เงียบๆมาตลอดชีวิต นายพลวิชิตกลับมาที่เมือง แต่เขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่ในยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ในน้ำเสียงแววตาและการกระทำ เขาเริ่มสั่งให้สร้างโรงเรียนในเขตชายแดน สร้างศาลาธรรมในค่ายทหาร และเปิดโอกาสให้ลูกน้องฝึกสมาธิทุกเช้า หลายคนงุนงง บางคนต่อต้าน แต่เขาไม่หวั่นไหว ทุกเช้าเขาจะนั่งใต้ต้นไม้หน้าอาคารบัญชาการ เหมือนพระที่ห่มชุดทหาร นิ่ง สงบ และเปี่ยมไปด้วยพลังบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาเริ่มเข้ามาปรึกษาเรื่องส่วนตัว คนที่เคยกลัวเขากลับเริ่มเคารพด้วยใจ ไม่ใช่เพราะยศ แต่เพราะความนิ่งและเมตตา วันหนึ่ง มือสังหารที่เคยพยายามสังหารเขา ถูกนำตัวมาที่ศาลทหาร เขาคืออดีตทหารรับจ้าง ติดหนี้พนันและถูกว่าจ้างให้ลอบยิง แต่เมื่อเขาเห็นพระในวันนั้น บางอย่างในใจเขาเปลี่ยนไป เขาขอพบกับนายพล ห้องเงียบ สองชีวิตนั่งตรงข้ามกัน ข้าควรตายไปแล้ว มือสังหารพูดน้ำตาคลอ แต่ภาพพระรูปนั้นยังตามหลอกข้า นายพลมองเขาเงียบๆ ก่อนพูดเพียงว่า บางครั้งพรไม่ใช่สิ่งที่ปกป้องชีวิต แต่คือสิ่งที่ปลุกชีวิตให้ตื่น มือสังหารเงยหน้ามอง เขาไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขารู้ว่าวันนี้เขารอดไม่ใช่เพราะโชค ศาลตัดสินจำคุก แต่นายพลขอลดโทษ และส่งเขาไปทำงานในวัดกลางป่า เพราะเขาเชื่อว่า คนเราจะเปลี่ยนได้ ถ้าใจยอมเปิดรับแสงแรกของศรัทธา ที่วัดกลางป่า เงียบสงบมีเพียงเสียงนกและลมพัดใบไม้ไหว มือสังหารในอดีตเริ่มต้นวันใหม่ด้วยไม้กวาดในมือ เขากวาดใบไม้กวาดเศษดิน แต่ภายในใจกำลังกวาดความมืดออกทีละน้อย เขาไม่เคยคิดว่าจะอยู่ได้โดยไม่ต้องถือปืน แต่วันนี้เขาเริ่มรู้สึกถึงความอุ่นของชีวิตที่แท้จริง เมื่อไม่มีใครกลัวเขา เขากลับได้เห็นรอยยิ้มที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน หลวงพ่อในวัดไม่ถามถึงอดีต ไม่ซักว่าเขาเคยทำอะไร แต่ทุกเช้าท่านจะพูดเพียงว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นพอ หลายเดือนผ่านไป จากชายที่เคยเต็มไปด้วยโทสะ กลับกลายเป็นผู้เงียบขรึม ชอบนั่งฟังเสียงธรรม และยิ้มเบาๆให้กับเด็กวัดที่วิ่งเล่น ในวันหนึ่ง นายพลวิชิตเดินทางมาที่วัด ไม่ใช่ในฐานะผู้บัญชาการ แต่ในฐานะผู้มาเยือนธรรม เขาเดินบนทางดินอย่างเรียบง่าย ไม่มีรถหรู ไม่มีทหารติดตาม มีเพียงรอยยิ้มและดอกบัวในมือ เมื่อทั้งสองพบกันอีกครั้ง ไม่มีคำพูดใดถูกกล่าวทันที มีเพียงแววตาสองคู่ที่สบกัน ต่างฝ่ายต่างเข้าใจ มือสังหารที่เคยยกปืนใส่เขา บัดนี้ยกมือไหว้อย่างจริงใจ กราบลงเบื้องหน้า น้ำตาไหลเงียบๆบนพื้นดินแห้ง นายพลย่อตัวลง แต่บ่าชายคนนั้นเบาๆ ขอบใจที่เลือกกลับมาเป็นมนุษย์ วินาทีนั้น ไม่มีอดีตไม่มีศัตรู มีเพียงสองดวงใจที่เคยแตกสลาย และวันนี้กำลังเยียวยากันและกัน ในเงาไม้ของวัดกลางป่า เสียงลมยังพัดแผ่วเบา แต่ในใจของทั้งสอง กลับสงบนิ่งดุจสายน้ำที่ไม่อาจย้อนกลับ แต่ใสสะอาดจนเห็นเงาของตัวเองชัดเจนอีกครั้ง เสียงระฆังวัดดังขึ้นในยามเย็น ชวนให้ทุกชีวิตในวัดหยุดนิ่ง ทั้งพระเณรเด็กวัดและชายผู้เคยเป็นมือสังหาร ต่างหันหน้าไปยังพระอุโบสถ แสงแดดสุดท้ายของวัน สาดลอดผ่านใบไม้ เป็นลำแสงสีทองที่พาดผ่านร่างของนายพลวิชิต และชายผู้เคยคิดปลิดชีพเขา ในความเงียบสงบ เสียงของหลวงพ่อดังขึ้นช้าๆ บุญกุศลไม่ได้วัดที่อดีต แต่วัดที่เจตนาในปัจจุบัน ทุกคนฟังเงียบๆ แม้แต่เด็กวัดยังนิ่งงัน ขณะที่หัวใจของทั้งสองชายเต้นช้าลง เต็มไปด้วยความสำนึกและความอ่อนน้อมถ่อมตน หลังจากพิธีสวดเย็นจบลง นายพลวิชิตไม่กลับเข้าเมืองทันที เขาขออยู่ค้างที่วัดหนึ่งคืน นอนในกุฏิเล็กๆใต้ต้นโพ กลางดึก สายลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่าง เขาลืมตาขึ้น และรู้สึกถึงพลังบางอย่าง เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้ ไม่ใช่เสียงของคน แต่เหมือนบางสิ่งกำลังมาเยือน เขาลุกขึ้นนั่ง ประตูไม้เปิดแง้มเองช้าๆ แสงจันทร์สาดเข้ามาในห้อง และตรงนั้น พระชราที่เคยมาในฝันปรากฏร่างเงียบๆ เหมือนท่านไม่เคยจากไปไหน นายพลพนมมือก้มกราบ หัวใจเขาเต้นช้าแต่มั่นคง พระชราพูดเพียงประโยคเดียว เจ้ารอดจากกระสุน แต่สิ่งสำคัญคือเจ้ารอดจากตัวเอง แสงเงาค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความว่างที่สงบและลึก ในคืนนั้น นายพลวิชิตไม่ได้หลับ เขานั่งหลับตาอยู่ใต้แสงจันทร์ ฟังเสียงจิ้งหรีดและเสียงลมหายใจของตนเอง เขาไม่ใช่แค่นายพลอีกต่อไป เขาคือผู้รอด และผู้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ยามเช้าแรกของวันใหม่ หมอกบางปกคลุมทั่วลานวัด แสงอาทิตย์ค่อยๆทอแสงผ่านปลายไม้ไผ่ กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยมากับสายลม นายพลวิชิตตะลืมตาช้าๆ นั่งนิ่งอยู่กับพื้นดินเย็น ไม่พูดไม่ขยับ ราวกับกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เขาลุกขึ้น ก้มกราบผืนดินเบื้องหน้า และเดินออกจากกุฏิอย่างเงียบงัน เมื่อมาถึงลานวัด เขาพบมือสังหารคนนั้นกำลังนั่งจัดดอกบัวใส่แจกันบูชา ใบหน้าเรียบสงบดวงตานิ่งลึก ทั้งสองสบตากัน ไม่มีคำพูด แต่รอยยิ้มบางๆก็ปรากฏบนใบหน้าของทั้งคู่ เพราะต่างรู้ดีว่า ชีวิตของพวกเขาเคยพังทลาย แต่พระธรรมได้สร้างสะพานใหม่ขึ้นมา ขณะพระเณรเริ่มบิณฑบาต เสียงระฆังดังอีกครั้ง บอกให้โลกรู้ว่าเช้าวันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว และกับสองชายต่างวรรณะ ที่เคยเป็นทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่า วันนี้พวกเขาคือผู้เดินทางในเส้นทางเดียวกัน เส้นทางของความสำนึก เส้นทางของการให้อภัย และเส้นทางของการกลับคืนสู่ความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง หลังจากใส่บาตรร่วมกันในเช้าวันนั้น ทั้งสองเดินเคียงข้างกันไปตามทางดินเลียบลำธาร เสียงน้ำไหลเบาๆคล้ายบทสวดที่ธรรมชาติขับขาน ใบไม้ปลิวลงช้าๆราวกับโลกกำลังค้อมศีรษะให้กับความเปลี่ยนแปลง มือสังหารในอดีตพูดขึ้น เสียงเขาแผ่วเบาแต่มั่นคง ข้าคิดเสมอว่าคนที่เคยทำผิดอย่างข้า จะไม่มีวันได้รับการให้อภัยจริงๆนายพลหยุดเดิน หันไปมองชายคนนั้นด้วยแววตานิ่งสงบ เราทุกคนล้วนเคยทำผิด แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้ากลับมาขออภัย ทั้งสองยืนอยู่ริมลำธาร สะท้อนเงาของตนเองบนผิวน้ำ เงาที่ครั้งหนึ่งเคยมัวหมองด้วยอดีต แต่บัดนี้ใสกระจ่างด้วยการให้อภัย เจ้ารู้ไหมนายพลพูดต่อ วันที่เจ้าลั่นไกใส่ข้า ข้าไม่ได้กลัวตาย แต่ข้ากลัวว่าจะตายไปโดยไม่เคยเข้าใจชีวิตจริงๆชายคนนั้นนิ่งฟัง น้ำตาเริ่มไหลลงข้างแก้ม เขาไม่รู้ว่าความดีต้องใช้เวลาแค่ไหน แต่เขารู้ว่าเขาจะเริ่มต้นมันทุกวัน เมื่อเดินกลับมาถึงลานวัด หลวงพ่อกำลังรดน้ำต้นโพ ท่านหันมายิ้มให้ทั้งสองคน ไม่ถามไม่กล่าวชม เพียงพูดว่า เมื่อเมล็ดถูกฝังในดิน มันต้องใช้เวลาจึงจะผลิใบ เช่นเดียวกับหัวใจคน เสียงระฆังยามสายดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนการย้ำเตือนว่าการเปลี่ยนแปลงจริงๆนั้นเงียบ แต่งดงามและทรงพลังที่สุดในใจคน ทั้งสองนั่งลงใต้ต้นโพ แสงแดดลอดผ่านใบไม้ส่องลงบนพื้นอย่างนุ่มนวล ลมเย็นพัดผ่านปลิวชายจีวรของหลวงพ่อเบาๆความเงียบงันในวัดไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยความหมาย นายพลวิชิตหลับตา หายใจลึก สัมผัสถึงความสงบที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในชีวิต ไม่ใช่ชัยชนะในสนามรบ ไม่ใช่คำสรรเสริญจากผู้ใต้บังคับบัญชา แต่คือความนิ่งภายในใจที่ไม่เคยพบมาก่อน ข้างๆ เขา ชายผู้เคยเป็นมือสังหาร ก็กำลังหลับตาเช่นกัน ดวงหน้าเรียบสงบ อ่อนโยนราวกับเด็กที่เพิ่งเริ่มรู้จักโลกใหม่ หลวงพ่อยืนมองเงาของทั้งสองที่ทอดยาวบนพื้นดิน ท่านยิ้ม เพราะท่านรู้ดีว่า บางครั้งศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่คนตรงหน้า แต่คือตัวตนที่เรายึดไว้แน่นในใจ เมื่อเสียงระฆังยามเพลดังขึ้น ทุกคนในวัดต่างลุกขึ้นเตรียมกิจวัตร นายพลลุกตาม มือสังหารก็เช่นกัน ก่อนจะเดินจากต้นโพ ทั้งสองต่างก้มลงกราบผืนดินอีกครั้ง ที่ซึ่งเคยรับน้ำตาและหยาดเลือด แต่บัดนี้ได้รับรอยเท้าของคนที่เกิดใหม่ด้วยหัวใจ พวกเขาเดินจากไป ไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิม แต่เป็นผู้เดินบนทางที่ต่างออกไป ทางของการรู้แจ้งผ่านบทเรียนแห่งชีวิตและการให้อภัย เมื่อทั้งสองเดินพ้นจากเงาไม้ แสงแดดสาดส่องเต็มใบหน้า แต่ไม่รู้สึกร้อน กลับอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดจากสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเขาเดินผ่านกลุ่มเด็กวัด ที่วิ่งเล่นอย่างไร้เดียงสา เสียงหัวเราะของเด็กๆดังสะท้อนไปทั่วลานวัด เสียงที่เคยเป็นเพียงเสียงธรรมดา บัดนี้กลับมีความหมาย นายพลหยุดมองเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง ดวงตาเขาเปล่งประกาย นึกถึงตัวเองในวัยเยาว์ วันที่เคยอยากเป็นฮีโร่ แต่โตมาพร้อมกับการกลายเป็นเครื่องจักรของสงคราม มือสังหารหยุดมองภาพเดียวกัน เขายิ้มเล็กน้อย ก่อนจะหันมาพูดกับนายพลว่า หากเรารู้จักหัวใจของเด็กตั้งแต่แรก บางทีชีวิตเราคงไม่พังไปไกลขนาดนั้น นายพลพยักหน้า เขาไม่ตอบ เพราะในใจเต็มไปด้วยความเห็นพ้อง เสียงสวดจากโบสถ์เริ่มดังก้อง พระเณรกำลังเตรียมพิธีกรรมประจำวัน ทั้งสองไม่ได้เข้าไปในพิธี พวกเขาแค่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ริมทาง ปล่อยให้เสียงธรรมชำระจิตใจในความเงียบ เมฆบางลอยช้าๆบนท้องฟ้า ทุกอย่างเคลื่อนไปอย่างราบเรียบ แต่ลึกลงไปในใจของชายสองคน คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันย้อนกลับ เพราะคนหนึ่ง เคยแบกคำว่าอำนาจ อีกคนหนึ่ง เคยจมอยู่ในบาป แต่วันนี้ พวกเขาไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป พวกเขาคือคนธรรมดา ที่เลือกเดินต่อบนเส้นทางของแสงสว่าง แม้เส้นทางจะยังยาวไกล แม้บาปเก่ายังฝังอยู่ในความทรงจำ แต่หัวใจของทั้งสอง ได้เลือกแล้วว่าจะไม่หันกลับไปทางเดิม ในค่ำคืนถัดมา แสงดาวเต็มฟ้า ท้องฟ้าเหนือวัดสงบเงียบราวกับจักรวาลเองก็กำลังรับฟัง นายพลวิชิตนั่งพิงเสาไม้หน้ากุฏิ จ้องมองดวงดาวที่ส่องแสงเหนือยอดไม้ เขานึกถึงทุกชีวิตที่สูญเสียในสนามรบ นึกถึงใบหน้าของเพื่อนร่วมรบ และนึกถึงเสียงปืนครั้งสุดท้ายที่เกือบทำให้เขาจบชีวิต ข้างๆ เขา ชายผู้เคยเป็นมือสังหาร นั่งนิ่งรวบเข่ากอดตัวเอง สายตาไม่ได้มองฟ้า แต่หลุบต่ำราวกับมองลึกลงไปในใจตัวเอง ข้าฆ่าคนมามาก เสียงเขาดังขึ้นเบาๆ บางครั้งข้ารู้สึกว่าข้าไม่ควรได้รับการให้อภัยเลย นายพลหันมาช้าๆ เขาไม่พูดปลอบ ไม่พูดขัด เพียงแค่เอื้อมมือวางบนบ่าของชายคนนั้น การให้อภัยไม่ใช่เพราะเจ้าสมควรได้รับ แต่เพราะใจเราพร้อมจะปลดปล่อยเจ้าจากโซ่ที่ล่ามไว้เอง น้ำตาของชายคนนั้นร่วงเงียบ ไม่มีเสียงสะอื้น มีเพียงหยดน้ำบนผืนดิน ที่ซึมลงอย่างช้าๆเหมือนบาปที่ถูกกลืนกลับสู่แผ่นดิน คืนยังคงดำมืด แต่ในใจของเขา เริ่มเห็นแสงริบหรี่จากทางที่ไม่เคยกล้าเดิน แสงที่ไม่เคยได้มาจากปืน จากเงิน หรือจากอำนาจ แต่มาจากหัวใจที่ยอมรับว่า การเริ่มต้นใหม่ เจ็บปวด แต่งดงามยิ่งกว่าทุกชัยชนะในอดีต รุ่งเช้าวันถัดมา เสียงนกร้องปลุกชีวิตให้ตื่น แสงแรกของวันส่องผ่านหน้าต่างไม้ อาบไล้ใบหน้าของทั้งสองที่ยังนั่งอยู่หน้ากุฏิ แม้ผ่านคืนแห่งความเงียบ แต่ภายในใจกลับเหมือนเดินทางมาไกลนัก ไกลกว่าทุกสนามรบ ไกลกว่าทุกคุกและกำแพงที่เคยขังพวกเขาไว้ นายพลวิชิตหันไปมองเพื่อนใหม่ของเขา ชายที่เคยคิดฆ่าเขา ชายที่ครั้งหนึ่งเขาควรจะเกลียด แต่วันนี้เขากลับรู้สึกผูกพันลึกยิ่งกว่าเพื่อนร่วมรบ เจ้าเคยถามข้าว่าทำไมข้าถึงให้อภัย เขาพูดขึ้นเบาๆ เสียงลมเช้าแผ่วเบาพัดผ่านใบไม้ เพราะข้ารู้ว่าหากไม่ให้อภัยข้าก็คงไม่มีวันหลุดพ้นเช่นกัน ชายคนนั้นฟังเงียบๆ เขายกมือพนมช้าๆ หลับตาลงไม่ใช่เพื่อสวด แต่เพื่อรับฟังเสียงหัวใจตนเองอย่างแท้จริง เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาเคยได้ยินเสียงปืนเสียงคำสั่งเสียงร้องขอชีวิต แต่ไม่เคยได้ยินเสียงที่แผ่วเบาและชัดเจนที่สุด เสียงที่บอกเขาว่า เจ้าก็มีค่าพอจะกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง หลายวันผ่านไป ทั้งสองยังคงอยู่ที่วัด ไม่ได้จากไปไม่รีบร้อน เพราะทั้งสองรู้ดีว่า การเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การกลับไปหาความสำเร็จ แต่คือการกลับไปหาตัวเอง และในแต่ละวัน พวกเขายังตื่นขึ้นพร้อมเสียงระฆัง ยังนั่งฟังเสียงธรรม ยังช่วยเด็กวัดเก็บกวาดใบไม้ และยังยิ้มให้กันเหมือนรู้กันมาทั้งชีวิต แม้ไม่มีใครลบอดีตได้ แต่ทุกย่างก้าวที่เต็มไปด้วยสติและศรัทธา คือการเขียนปัจจุบันขึ้นมาใหม่ ทีละบรรทัดทีละก้าว จนกลายเป็นเรื่องเล่าที่ใครก็ไม่อาจลืม วันหนึ่งขณะพระอาทิตย์คล้อยต่ำ แสงทองอาบและยอดไม้ในลานวัด เด็กวัดกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาหาชายสองคนที่กำลังกวาดลาน ในมือของเด็กถือหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง ปกสีซีดตัวหนังสือเลือนราง หลวงพี่ครับหนังสือของใครไม่รู้หล่นอยู่ข้างกุฏิ เด็กยื่นให้ชายผู้เคยเป็นมือสังหาร เขารับมาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เปิดหน้าหนังสือ บรรทัดแรกคือบทสวดสั้นๆแต่ในหน้าสุดท้าย กลับมีลายมือที่เขาจำได้แม่นยำ ศรัทธาไม่ได้แปลว่าเชื่อโดยไม่สงสัย แต่คือการยอมเดินต่อไปแม้หัวใจยังเจ็บอยู่ มันคือลายมือของแม่เขา หญิงชราที่เขาเคยจากมาโดยไม่ร่ำลา แม่ที่เขาไม่กล้ากลับไปหา หลังจากใช้ชีวิตอย่างที่เธอไม่เคยหวัง ดวงตาเขาสั่นระริก หนังสือเล่มนั้นไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคือความทรงจำ คือบ้านคือคำขอโทษที่ไม่เคยพูด นายพลมองเขาเงียบๆก่อนพูดเพียงว่า บางครั้งสิ่งที่เราตามหาทั้งชีวิต ก็อยู่ตรงหน้าเราเสมอ เพียงแต่เรายังไม่กล้าก้มลงเก็บมันขึ้นมา ชายคนนั้นปิดหนังสือ สูดลมหายใจลึก เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังฟ้ากว้างเบื้องบน แสงสุดท้ายของวันทาบลงบนใบหน้าเขาพอดี และในวินาทีนั้น เขารู้แล้วว่าถึงเวลาที่เขาจะกลับไปหาแม่ ไม่ใช่เพื่อขอการให้อภัย แต่เพื่อบอกเธอว่า ลูกชายที่เธอเคยเสียไป กำลังกลับมาใหม่อีกครั้งด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปตลอดกาล เย็นวันต่อมา ท่ามกลางเสียงระฆังวัดครั้งสุดท้ายของวัน ชายสองคนยืนเคียงกันหน้าประตูวัด เป้ใบเล็กสะพายบนไหล่ ในใจเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่ไม่จำเป็นต้องพูด นายพลวิชิตยกมือพนม สายตาเขานิ่งสงบและเปี่ยมด้วยเมตตา เจ้ามีหนทางของเจ้าแล้ว และข้าก็เชื่อว่าเจ้าจะไม่หันกลับไปอีก ชายผู้นั้นยิ้มบางๆในแววตาไม่มีความกลัว ไม่มีความเศร้า มีเพียงความกล้าที่จะเริ่มต้น และความหวังที่เขาไม่เคยมีมาก่อน ข้าจะไปหาแม่ แล้วข้าจะกลับมา เสียงเขาชัดเจน เหมือนสาบานต่อผืนดินและท้องฟ้า ทั้งสองก้มกราบหลวงพ่อ ผู้ยืนรออยู่เงียบๆข้างประตูวัด หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆสายตาท่านเมตตาแต่มั่นคง เมื่อใจใสโลกจะเปลี่ยน เจ้าทำดีแล้วจงรักษาใจเช่นนี้ไว้ ชายผู้นั้นก้าวลงจากบันไดวัด เหยียบย่ำบนทางดินที่เคยเป็นทางหลง แต่บัดนี้คือทางกลับบ้าน นายพลมองแผ่นหลังของเขาค่อยๆไกลออกไป แต่ในใจกลับใกล้ชิดกว่าครั้งใด เขาหันกลับเดินเข้าไปในลานวัด สายลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยมาแตะปลายจมูก เขายิ้ม เงยหน้ามองฟ้า และรู้ว่า ชีวิตของเขาเอง ก็เพิ่งเริ่มต้นใหม่เช่นกัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและบาดแผล บางครั้งการให้อภัยคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด และศรัทธาคือทางรอดที่แท้จริงของหัวใจมนุษย์